สำหรับความหมายของสื่อดิจิทัลเองเนี่ยนะคะ มันหมายถึงสื่อที่มีการนำเอาข้อความ ภาพนิ่ง ภาพเคลื่อนไหว วิดีโอ เสียง มาจัดรูปแบบทางด้านคอมพิวเตอร์ค่ะ เช่นอาจจะมาใช้ในการแปลงสภาพการเชื่อมโยงนะคะ เพื่อวัตถุประสงค์ในการที่จะทำอะไร เช่น การจัดการเรียนการสอน หรืออาจจะเป็นลักษณะของการนำเสนอเป็นแบบวิดีโอนะคะ ซึ่งสื่อดิจิทัลเองเนี่ยอาจจะมีลักษณะของการใช้คำว่า e นำหน้า เช่น อีเมลก็จัดเป็นสื่อดิจิทัลได้นะคะ อีบุ๊กก็จัดเป็นสื่อดิจิทัลได้ค่ะ แล้วเราพูดถึงสื่อดิจิทัลเองเนี่ยมีองค์ประกอบอะไรบ้าง องค์ประกอบตัวแรกค่ะ ก็คือเป็นลักษณะที่เราเรียกว่าเป็นตัวอักษรหรือข้อความ text นะคะ ซึ่งเป็นส่วนที่ใช้ในการแสดงรายละเอียดนะคะ ที่เกี่ยวข้องกับเนื้อหาเป็นองค์ประกอบสำคัญ และก็เป็นองค์ประกอบพื้นฐานในการที่เราจะนำมาใช้ในการสร้างงานของเรานะคะ เพื่อโต้ตอบหรือแลกเปลี่ยนนะคะ ข้อมูลกันระหว่างที่เราสื่อสารกับผู้ชมในรูปแบบต่างๆ เราก็ใช้สื่อข้อความนี้คือพื้นฐานนะคะ ซึ่งสื่อข้อความเองเนี่ยมีอยู่หลายรูปแบบด้วยกัน แบบแรกค่ะ ได้โดยจากการพิมพ์ค่ะ เช่น พิมพ์จากโปรแกรม Microsoft Word นะคะ หรือโปรแกรม Notepad อันนี้ก็จะเป็นตัวอักษรหรือเป็นข้อความได้นะคะ ข้อความได้มาจากอะไรอีก ได้มาจากการสแกนค่ะ ก็คือเราอาจจะเอารูปภาพหรือตัวอักษรอาจจะเป็นในหนังสือเนี่ยนะคะ ไปเข้าเครื่องสแกนแล้วก็ได้ออกมาเป็นหนึ่งรูปภาพ อันนี้ก็คือการได้มาของตัวอักษรด้วยเหมือนกันนะคะ ข้อความอิเล็กทรอนิกส์ค่ะ ก็คืออยู่ในสื่อของรูปแบบอิเล็กทรอนิกส์อาจจะอยู่ใน ซี ดี หรืออะไรต่างๆนะคะ ข้อความ Hypertext ค่ะ ซึ่งตรงนี้จะเป็นที่นิยมส่วนของเว็บใช่ไหมคะ แล้วก็จะมีการเชื่อมโยงข้อความที่เป็นลักษณะของ Hypertext ไปยังหน้าเพจหรือหน้าเว็บไซต์ต่างๆได้นะคะ องค์ประกอบที่สองก็คือภาพนิ่งค่ะนะคะ ภาพนิ่งเองเนี่ยก็คือเป็นภาพที่ไม่มีการเคลื่อนไหวหนึ่งภาพหลายล้านความหมายค่ะ เพราะฉะนั้นในหลาย ๆ ครั้งที่เรามีการนำภาพนิ่งเข้ามาในการสร้างสื่อดิจิทัลได้นะคะ ซึ่งมันก็จะให้ความหมายมากกว่าข้อความนะคะ ภาพเคลื่อนไหวค่ะ แอนิเมชัน ตรงส่วนนี้ก็คือเป็นลักษณะการนำภาพกราฟิกที่เป็นภาพนิ่งเนี่ยแหละหลาย ๆ ภาพนะคะ มามีการซ้อนกันเพื่อให้เกิดการเคลื่อนไหวเป็นขั้นเป็นตอนมีลำดับเกิดการเคลื่อนไหวเกิดขึ้นทำให้ภาพของเราเนี่ยนะคะ ดูมีการเคลื่อนไหวดูมีความน่าสนใจ แต่แน่นอนค่ะ ขนาดของไฟล์ก็จะมีขนาดใหญ่ มากกว่าภาพนิ่งปกตินะคะถ้าเป็นภาพเคลื่อนไหวสื่อที่สี่ค่ะก็คือเป็นองค์ประกอบที่เป็นเสียงค่ะแน่นอนค่ะว่ามีแค่ภาพมีแค่ข้อความมันก็ดูไม่เร้าใจใช่ไหมคะเราจะต้องมีการใส่เสียงซึ่งเสียงเนี่ยมีผลต่อการรับรู้ของผู้ชมด้วยในการสร้างสื่อเสียงเบาเสียงดังก็มีผลต่อการรับรู้นะคะเพราะฉะนั้นการสร้างเสียงตรงนี้ก็ควรสื่อของเราก็ควรที่จะมีอยู่ในการออกแบบด้วยนะคะสุดท้ายค่ะองค์ประกอบที่ห้าก็คือสื่อที่เป็นในลักษณะของวิดีโอค่ะแน่นอนค่ะว่าถ้าเราต้องการทำสื่อที่เป็นวิดีโอเองเนี่ยมันจะมีขั้นตอนกระบวนการในการสร้างสื่อวิดีโอเนี่ยหลากหลายซึ่งอาจจะดูมีขั้นตอนเยอะกว่าการใช้ข้อความเสียงก่อนหน้านี้นะคะแต่สื่อวิดีโอเนี่ยเป็นสื่อที่น่าสนใจมากเพราะว่า มันสื่อหรือสามารถเป็นภาพเป็นเสียงเป็นข้อความให้กับผู้ชมรับชมได้สมบูรณ์แบบองค์ประกอบครบถ้วนค่ะในงานด้านต่างๆเองเนี่ยนะคะไม่ว่าจะเป็นทางด้านการศึกษาทางด้านการแพทย์หรือทางด้านธุรกิจต่างๆมีการนำสื่อดิจิทัลเข้ามาใช้หลากหลายรูปแบบนะคะแต่มีการแบ่งออกเป็นสองประเภทหลักๆด้วยกันสื่อแบบแรกก็คือสื่อดิจิทัลเพื่อการนำเสนอค่ะซึ่งโดยส่วนใหญ่ก็จะเป็นลักษณะของการนำเสนอฝ่ายเดียว one way communication ก็คือสื่อออกไปอาจจะเป็นในลักษณะของโปสเตอร์นะคะหรืออาจจะเป็นสื่อมัลติมีเดียแต่ไม่มี interactive หรือมีการโต้ตอบกันระหว่างผู้ชมกับตัวสื่อลักษณะแบบนี้เราเรียกเป็นสื่อในการนำเสนอนะคะอ่ะส่วนต่อมาก็คือสื่อแบบที่สองประเภทที่สองก็คือ Interactive Digital Media ก็คือสื่อที่มีการปฏิสัมพันธ์หมายความว่าตัวสื่อเองกับผู้ชมเช่นอาจจะมีการคลิกเมาส์มีการพิมพ์ผ่านแป้นพิมพ์ต่างๆเนี่ยได้ที่เราเรียกเป็น two way communication โดยปกติแล้วนะคะปัจจุบันนี้สื่อต่างๆก็มีการพัฒนาเกิดขึ้นมากมายนะคะโดยส่วนใหญ่ก็จะเป็นในลักษณะของที่มีปฏิสัมพันธ์กับผู้ใช้หรือผู้ชมนั่นเอง apply ไปใช้ในลักษณะของ วี อาร์ ใช่ไหมคะสื่อปัจจุบันนี้เนี่ยมีการใช้ วี อาร์ ก็คือ Virtual Reality เนี่ยเป็นสื่อเสมือนผ่านอุปกรณ์ต่างๆเช่นการสแกน คิว อาร์ Code หรือการส่องไปในจุดตำแหน่งตามที่ผู้ออกแบบสื่อกำหนดอันนี้ก็จะเป็นลักษณะของสื่อแบบปฏิสัมพันธ์นะคะและสื่อปฏิสัมพันธ์มีอะไรบ้างอ่าอินโฟกราฟิกค่ะถ้าเราเขียนข้อความเยอะๆมันดูไม่น่าสนใจใช่ไหมคะเราก็ใช้อินโฟกราฟิกคือใช้รูปภาพแล้วก็มีข้อความบ้างเพื่อสื่อความหมายนะคะกับผู้ชมนั่นเองอินโฟกราฟิก สื่อวิดีโออันนี้แน่นอนค่ะว่าการสร้างสรรค์สื่อตรงนี้เนี่ยมันมีพลังมากแต่การสร้างสรรค์มันก็ต้องใช้เวลาแล้วก็ใช้การลงทุนที่เยอะขึ้นนะคะสื่อวิดีโอก็เป็นสื่อที่ใช้กันเยอะในปัจจุบันนะคะสื่อกราฟิกแบบเคลื่อนไหวต่างๆนะคะจะเป็นลักษณะของการเอากราฟิกมาทำภาพเคลื่อนไหวซึ่งตรงนี้อาจจะเป็นส่วนหนึ่งของสื่อหลักอื่นๆนะคะก็คือ motion graphic Podcast ค่ะหลายๆคน Podcast ก็คือสื่อเสียงค่ะที่ผ่านการใช้ผ่านแพลตฟอร์มออนไลน์ที่มีผู้เล่าใช่ไหมคะที่น่าสนใจหลากหลายเรื่องไม่ว่าจะเป็นเรื่องครอบครัวนะคะเรื่องทางด้านจิตวิทยาหรืออะไรต่างๆเนี่ยก็สามารถไปฟังหาฟังได้ Spotify อย่างเงี้ยใช่ไหมคะก็มี Podcast ให้เราใช้งานหรือในเว็บไซต์ต่างๆก็มี Podcast นะคะซึ่งเป็นสื่อเสียงที่น่าสนใจมากสำหรับในปัจจุบันนี้นะคะเว็บไซต์อันนี้พื้นฐานเบื้องต้นเลยค่ะว่าทุกคนเริ่มต้นเปิดเบราว์เซอร์ขึ้นมาก็ใช้งานเว็บไซต์นะคะผ่านอุปกรณ์คอมพิวเตอร์แท็บเล็ตหรือ mobile device สมาร์ทโฟนต่างๆนะคะอีบุ๊กค่ะ อีบุ๊กเองก็นำเสนอสื่อที่เป็นดิจิทัลในลักษณะของหนังสือที่สามารถเปิดอ่านปัจจุบันนี้หนังสือพิมพ์ก็เปลี่ยนรูปแบบมาเป็นอีบุ๊กหรือวารสารต่างๆก็เปลี่ยนมาเป็นอีบุ๊กประหยัดกระดาษใช่ไหมคะแล้วก็พกพาได้สะดวกด้วยโทรศัพท์มือถือหรือแท็บเล็ตนะคะมันก็จะสะดวกในการใช้งานนะคะสื่อโต้ตอบที่เป็นในลักษณะของเว็บไซต์นะคะ Interactive มีภาพเคลื่อนไหวต่างๆอันนี้เรารู้แล้วมีสื่อ วี อาร์ ต่างๆซึ่งสื่อต่างๆพวกนี้ค่ะมันก็จะมีผลต่อการรับรู้ของผู้ชมเพราะฉะนั้นเวลาเราเลือกสื่ออะค่ะในการที่จะนำเสนอเราควรที่จะดูผู้ชมหรือผู้รับสื่อสารตรงนี้ด้วยว่าเขามีความต้องการหรือกลุ่มคนเป็นในลักษณะแบบไหนในการที่จะสร้างสรรค์สื่อขึ้นมาอันนี้ก็คือส่วนสำคัญค่ะเอาภาพเอาเสียงเอาวิดีโอหรืออาจจะเป็นข้อความเนี่ยสื่อยังไงให้ผู้ชมเนี่ยมีความรู้มีความเข้าใจหรือสามารถติดตามนำเสนอสิ่งที่เราสนใจเนี่ยได้เมื่อเราทราบในส่วนขององค์ประกอบและก็ประเภทของสื่อแล้วนะคะเราก็จะรู้แล้วล่ะค่ะว่าในสื่อในการที่เราจะสร้างสรรค์สื่อขึ้นมาเนี่ยนะคะเราจะควรที่จะใส่องค์ประกอบไม่ว่าจะเป็นข้อความเสียงวิดีโอภาพนิ่งภาพเคลื่อนไหวอะไรต่างๆลงไปในสื่อจุดประสงค์สำคัญของการสร้างสรรค์ก็คือสื่อยังไงให้ผู้ชมนะคะสามารถที่จะรับรู้สิ่งที่เราต้องการที่จะนำเสนอออกไปในการสร้างสรรค์สื่อตรงส่วนนั้นขึ้นมาค่ะและเราจะมีขั้นตอนยังไงในการที่จะพัฒนาสร้างสรรค์สื่อ หัวข้อต่อไปเราจะพูดถึงในส่วนของกระบวนการผลิตสื่อดิจิทัลค่ะ